ชุดนี้ ชุดเกียร์ถอยหลังนะครับตัวนี้ จะมีโอเลงตัวนี้นะฮะ ชโลมเข้าไปหน่อยเดี๋ยวยัดเข้าไปเดี๋ยวมันขาด ชืบโอเค แล้วก็ด้านข้าง แล้วก็ยัดเข้าไปเลยครับ ไม่มีมาร์คครับยัดตรงไหนก็ได้ ยัดเข้าไปเลย เดี๋ยวผมจะดันใช้แรงดันหน่อย ใส่ถุงมือก่อน คราวนี้เป็นตัวสปริงตัวนี้ครับตัวนี้จะยากหน่อยเพราะว่าเราก็ต้องใช้กิ๊บล็อกตัวนี้ ล็อกตรงร่องนี้นะครับมันจะกดยากเพราะสปริงตัวนี้มันสู้มือเรา เดี๋ยวใช้วิธี นี้สปริงก็จะเข้าตรงตาตุ่มนี้ครับ อุ้ยเศษอะไรเนี่ย เป็นตาตุ่มสี่ตุ่มเนี่ย ใส่ร่องไหนก็ได้ครับขอให้มัน ลงร่องมันเนี่ยร่องละ แต่คราวนี้เราจะใส่ไอ้ตัวนี้แหละยากเพราะเราไม่มีเครื่องมือกดนะครับ เราดูแล้วกันใส่ยังไง หาวิธีแนวทาง อาจจะต้องใช้แรงหน่อยนะ ขึ้นคล่อมเลยล่ะ เนี่ยเด้งออกครับ ชื่อเดี๋ยว ต้องหาอะไรตัวช่วยก็ จะลงไหมเนี่ย นะเด้งออกอีก